สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การสอนแต่งภาพเพื่อใช้ในเว็บไซต์นะครับ ในคลิปนี้จะสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพนะครับ คำถามคือเราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพทำไมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้จำเป็นมากนะครับ คือเราจะใช้ชื่อไฟล์อะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าในทางเทคนิคของ seo เนี่ยเขาก็จะบอกกันว่า รูปภาพเนี่ยควรใช้ ชื่อไฟล์เป็น keyword นะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้มาเพื่อจะมาแนะนำว่าเรา จะเปลี่ยนชื่อไฟล์เนี่ยครั้งละ หลายๆภาพได้อย่างไรแบบง่ายๆนะครับ ซึ่ง โปรแกรมที่จะแนะนำให้ใช้ก็คือโปรแกรม photoscape นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมทำเว็บส่วนใหญ่ก็ทั่วไปเนี่ยก็จะหนีไม่พ้นโปรแกรมนี้นะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนชื่อรูปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอ้างอิงจาก บทความของผมนะครับ พอดีผมเขียนบทความเรื่อง การลบพื้นหลังด้วย Photoshop นะครับ เราผมจะใส่ชื่อ ชื่อไฟล์ภาพผมนะครับ ผมก็เลือก keyword ขึ้นมาสัก keyword หนึ่งนะครับที่ต้องการ ในที่นี้ผมเลือกการลบพื้นหลังด้วย photoscape นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ให้เรามาเลือกการเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเพิ่มรูปภาพนะครับ แล้วก็ทำการเลือกภาพที่เราต้องการจะเปลี่ยนชื่อนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังทำภาพเพื่อจะนำไป ประกอบในบทความเรื่อง photoscape นะครับ เอ้ย ในเรื่องการลบพื้นหลังด้วย Photoshop ก็เลย ทำคลิปการเปลี่ยนชื่อไฟล์ เสริมขึ้นมานะครับ นะครับ พอมาพอเราเพิ่มรูปเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่การตั้งชื่อไฟล์นะครับ เราก็ใส่คำที่เราต้องการเปลี่ยนไป และ ตรงนี้ครับ ตรง drop down เนี่ย มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าต่อจากชื่อที่เราตั้งเนี่ย เราอยากให้มีอะไรต่อท้าย เช่นชื่อไฟล์เดิม นะครับ หรือวันที่นะฮะ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะเลือกหมายเลขนะครับ ผมเติมขีดไปอีกขีดหนึ่งนะครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเรากด แปลงนะครับ กด yes อ่าเพียงเท่านี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้เราจะลองมาเช็คกันดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ชื่อไฟล์ก็จะเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ส่วน ของเดิมเนี่ย โปรแกรมมันก็จะสร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์ชื่อ Original เก็บไว้ให้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการลบนะครับ ตรงนี้ทิ้งไป อ่าวิธีการก็จะมี เท่านี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อไฟล์ไม่ยากอะไร ถ้าทำตามคลิปไปช้าๆเนี่ยรับรองว่าทำได้ทุกคนครับสวัสดี